พร้อมไหมทุกคน น้ำก็หมดแล้วเนี่ย มาครับ เกมยืนยันรหัสคำหรือแฟนพันธ์แท้ Alchemy Star ที่จะทำให้คุณเครียดจนสมองไหลออกทางหู <laughs> เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าฮะ ออโรเรียนรายใดต่อไปนี้เป็นสมาชิกของ Redesolace Maggie ครับ อโรล่าอยู่อัมบราตันครับ คริสตัลที่เบเทลเรียกสีแดงครับ ข้อใดถูกต้องเกี่ยวกับอุปกรณ์ ออเรียนทุกตัวมีอุปกรณ์ครับ ออเรียนรายใดต่อไปนี้สีผิวคล้ำบล็อกครับเบเลเฮมอยู่ที่วังเหมันครับ ห้องใดในโคโลซัสที่สร้าง carrier ได้ carrier สถานีทรัพยากรครับ ซินซ่าเป็นหัวหน้ารีดิเซลเลนถูกต้องครับ ออเรเลียนรายใดต่อไปนี้เป็นตัว 5 ดาวบราตันครับ ข้อใดไม่ถูกต้องเกี่ยวกับ Aura Time ฟื้นฟูพลังชีวิตทำไม่ได้นะครับ ถ้าไม่มีลูอิส ขณะดูตัวอย่าง อ๋อ จะใช้ skill ตามเงื่อนไขการไล่ skill ครับ ข้อใดไม่ถูกต้องเกี่ยวกับ combo ต่อเนื่อง ไม่มีข้อถูกครับในลูโมโพลิสมีสามัญชนมีครับ ชาวออโรเรียนพูดภาษาสากลครับ พระราชวังเหมันอยู่ที่นอร์ทแลนด์ครับ พวกขุนนางอาศัยอยู่ที่ลูโมโพลิสฉันไม่ใช่ครับ ออโรเรียน 5 ดาวมีอาครับ ออโรเรียนรายใดต่อไปนี้มีเรตติ้ง 4 ดาวบล็อกครับ วินเดเลียนเป็นเทศกาลของเคเลสไตน์ครับ ไว้ใช้อาวุธประเภทธนูครับ โรบินกับเดน่าเป็นน้องสาวกัน <laughs> เหนื่อย สามารถซื้อเครื่องกระเบื้องได้ที่อัมบราตันครับ ออโรเรียน 6 ดาว ราฟาเอลครับ สภาผู้อาวุโสอยู่ลูโมโพลิสครับ ป่าลู่ลมอยู่นอร์ทแลนด์ครับ ทวีปหลักมีชื่อเรียกว่าแอสตราครับ ห้องใดมีไว้ควบคุมคอลอสซัส ห้องบังคับการครับ ออโรเรียนรายใดเป็นตัว 4 ดาว โคลอี้ครับ ออโรเรียนรายใดเป็นตัวสวมหน้ากากลุกครับ ผู้ใดต่อไปนี้ไม่ใช่สมาชิกคูเรีย ซุมเมอร์ เทรซ่าชอบกินลูกอมครับ บ้านเกิดของผู้นำทางอีลาเวลครับ กอนลุทำงานวิจัยครับ เมืองใต้ดินหมายเลข 28 เป็นของอิลูมินา ผู้ใดไม่ใช่คริสไตทัวร์ด็อกครับ สเปียโรอยู่อัมบราตันครับ จูโมเป็นพ่อค้าครับ สารตั้งต้นอะตอมผลิตที่ห้องใดโรงงานครับ ออโรเรียนรายใดมี skill ในการเปลี่ยนสีช่องซาริเอลครับ คันจมูกจัง รอบดินแดนรับ 7 วันครับ โจนาสังกัดผู้บ้าคลั่งครับ เฟลอร์ทำอะไรที่โรงแรมหุ่นยนต์ครับ สัตว์เลี้ยงของลีโอนาเป็นมังกรครับ ร้านค้าแลกเปลี่ยนใดไม่มีอยู่จริงในเทียมครับ เนเมซิสเป็นตัวละครเพศหญิงครับ เบริลเป็นสมาชิกตระกูลถูกต้องครับ อุตสาหกรรมที่สำคัญที่สุดในอัมบราตันคือการค้าครับ อีคลิปไซต์มีภาษาของตนเองถูกต้องครับเฟอร์เซคินเป็นตัวละครเพศหญิง เรจิน่าชอบเล่นกีตาร์ไฟฟ้า โคโลซัส ชื่อว่าโซลอสครับ ออโรเรียนรายใดต่อไปนี้ไม่ใช่สมาชิกสวนลุมโมวิกตอเรียครับ โจอานี่เป็นคนที่ชอบเล่นระเบิด ไอเทมใดใช้ในการอัปเกรดอาวุธเอาซับไลม์โอเค หลังจากพัฒนาได้แค่ T2 ลีอาครับ ลีอาเป็นเพศหญิงครับ เคลเคนมักเรียกตัวเองว่านักต้มตุ๋นครับ ออเรียนรายใดไม่มีหาง นาดีนครับไม่มีหางอุตสาหวิทยาลัยอยู่ที่ลูโมโพลิสครับ เบเลเฮมคือราชินีแห่งแดนเหนือ ออโรเลียนรายใดต่อไปนี้เป็นตัว 6 ดาว คารีนครับ คูมะเป็นครึ่งคนครึ่งหมี จำนวนคลังที่เก็บได้แค่ 4 ครับ คณะประสานเสียงมี 6 ครับ ข้อใดไม่ถูกต้องเกี่ยวกับกัปตัน โอเค ข้อใดต่อไปนี้คือกิจกรรมที่มีเฉพาะอัมบราตันอารีนาใต้ดินครับ คนดูเหลือ 16 คนแล้วเหรอเนี่ย <laughs> ออโรเลียน 3 ดาวเหรอ ไวท์ดาฟครับ ห้องโคโลซัสที่สามารถสร้างปริซึมได้ เสาปริซึมครับ บาบาร่าฝันอยากจะเป็นไอดอลวงการเพลงป๊อปครับ ออโรเลียน 5 ดาว แพ็คครับ เจ้าของร้าน เชโอครับ คารอนเป็นหนึ่งไม่ใช่ครับ ดินแดนลับเป็นที่อยู่ของพวกอีควิปไซครับ สำนักงานใหญ่อยู่ที่แกนนอนครับ หลังจากพัฒนา T2 โคอี้ครับ การสำรวจมีกี่เลเวล 5 เลเวลครับ ทำไมคันขาจังเลย ออโรเลียนที่สามารถเปลี่ยนช่องได้กาเบียลครับ โอดี้เก่งเรื่องเทคโนโลยีครับ ข้อใดถูกต้องเกี่ยวกับสำรวจดินแดนลับ ออโรเลียนที่มี HP สูงไม่สามารถเข้าร่วมการต่อสู้ได้ ใครปรุงอาหารเก่งกว่ากันแกลมครับ สหภาพอิลูมินามี4คนถูกต้องครับ สู้ๆหาใจช่วยของครับ <laughs> คารินใช้อาวุธประเภทเสียบแทงครับ อาวุธของซินซ่าคือประแจยักษ์ครับ ยูนิเมต ใช่ครับ อยู่อิลูมินา กิลลินอยู่อัมบราตันป่ะ ถ้าจำไม่ผิด โอเค ข้อใดถูกต้องเกี่ยวกับการจัดขบวนทัพ มีออโรเลียนได้5ตัว ที่นอร์ทแลนด์หิมะตกทั้งปี โอเค ถูกต้อง วิกฤตเกิดขึ้นเมื่อ 17 ปีก่อน ราชินีแห่งแดนเหนือใช้อาวุธอะไรครับ ดาบ โนอาผลิตดาบน้ำแข็งได้นะครับ สหภาพผู้ส่งสารอยู่อิสระครับ อีลาเวลพบหายนะเมื่อ 17 ปีก่อน เอ๊ะเหมือนเจอแล้วป่ะคำถามเนี้ย ออโรเลียนลายใดต่อไปนี้ เป็นรูปตัวบวกเหรอ แม็กกี้ครับ ความสามารถพิเศษของเคเลสไตเรียกว่าความสามารถด้านพลังจิตครับ คอนสแตนตินไม่ใช่สมาชิกนอร์ทแลนด์ครับ ตัวตนอีกด้านหนึ่งของฟิลิชี่คือยูมิครับ ทรัพยากรที่ใช้ในการมีอยู่ 4 ประเภทครับ เจเนวีฟรู้จักกับสโมกี้ครับ เงินตราที่ใช้คือไนเทรียมครับ ไม่ใช่คอยเด้อ <laughs> ออเรียนสามารถเปลี่ยนรูปบทได้มากที่สุดบราตันครับ เฮ้ย 100 แล้ว อีก100เดียว สู้ๆ ใครคือหัวหน้า True Order Victoria ครับ ออเรียนรายใดต่อไปนี้มีเรตติ้ง 6 ดาว กราเบียลครับ ข้อใดต่อไปนี้ไม่พบบนยานโคลอซัสสนามฟุตบอลครับ พาโซโลมีผิวเข้มครับ บาบาร่ามีผมสีชมพูครับ ออเรียน 6 ดาว เฟลอร์ครับ ข้อใดถูกต้องเกี่ยวกับการโจมตีปกติ ออเรียนทุกตัวสามารถโจมตีปกติได้ครับ จำนวนคลังที่เก็บลูมิน่าได้สูงสุด 4 ครับ มี R อยู่อิสระครับ ห้องใดในโคโลซัสห้องบังคับการครับ เบรกเป็นตัวละครเพศหญิงครับ ตำแหน่งของหัวหน้าในอิลูมินาคือจอมทัพครับ ลูโมโพลิสตั้งอยู่ด้านบนอัมบราตันครับ คุณจะดู SP แตะที่มุมขวาครับ ออโรเลียนรายใดต่อไปนี้มีเรตติ้ง3ดาวเปปี้ครับ ออโรเลียนรายใดต่อไปนี้เรตติ้ง4ดาว ลิเลียมครับ ลิเลียมอยู่องค์กรปฏิบัติงานด้านวิจัยครับ ฮาชิเป็นสุนัขครับ ออโรเลียนรายใดต่อไปนี้ไม่ได้อยู่อัมบราตันฮีโร่ครับ ความจุสูงสุดของเสาปริซึม200ครับ ลุกเป็นสมาชิกรับจ้างอัคคีขาวใช่ครับ นาโรเซลอยู่สังกัดอิสระครับ ข้อใดไม่ถูกต้องเกี่ยวกับการโจมตีปกติไม่ใช่ออเรียนทุกตัวที่สามารถโจมตีปกติได้เพราะว่าทุกตัวสามารถโจมตีได้นะครับคุณจะดูรายละเอียดระหว่างการต่อสู้ได้อย่างไร แตะค้างที่รูปประจำตัวด้านขวาสโมกี้อยู่อัมบราตันครับ ทะเลทรายรีดีเซลเลนเป็นที่อยู่หลักของหนอนทรายถูกต้องครับ โคลอี้ชอบเล่นเปียโนครับ ข้อใดถูกต้องเกี่ยวกับ quest ประจำวัน คุณสามารถรับ Star Flare ได้ คืออันไหนวะ ผิดวะ คุณสามารถรับ Room Amber ได้นะครับ <laughs> โคโลซัสของรีดิเซลเลนเหมือนกิ้งก่านะฮะ ออตโต้อยู่สภาผู้สูงอายุครับ ซินซ่าร้องเพลงไม่เพราะครับ ปัจจุบันลาสไม่ใช่ครับไม่ได้เป็นจอมทัพครับ โดฟ เป็นผู้ส่งสารครับ ออโรเลียนรายใดที่ใส่หมวกอ๋อฟาวครับ ทรัพยากรพิเศษที่สามารถรับได้จากการท้าทายดินแดนลับ ชิ้นส่วนจารึกครับ ออโรเลียน รายใดต่อไปนี้มี skill ใช้งาน combo เกิดขึ้นได้2ครั้งอิสวานครับ ใครเป็นผู้สอนคารีนตอนเด็กเบลเลเฮมครับ ออโรเลียนรายใดต่อไปนี้สู้โดยการใช้ดาบคุโระครับ เบเทลเป็นอะไรกับอิสวานลูกสาวบุญธรรมครับ ซิวาเป็นเพศชายครับ เผ่าพันธุ์ของผู้นำทางคือ เซเลสไตครับ คอนเนอรี่เล่นดนตรีได้ครับ แกลมตัวสูงกว่าเลวี่ครับ ข้อใดถูกต้องเกี่ยวกับ Aura Time สามารถเกิดขึ้นได้รอบละ1ครั้งครับ skill พิเศษที่ออโรเลียนใช้งาน มีชื่อว่าอะไร ลูมินาติกครับ สมาชิกหลักของสเปียโรสได้แก่เดน่ากับโรบินถูกต้องครับ ใครคือผู้ที่เลี้ยงผู้นำทางมาโซลอสครับ โรงแรมทีอยู่ที่ชายหาดครับ อาวุธของมิชนีคือตาช่างครับ เคลเคนเป็นสมาชิกของแก๊งอิสวานถูกต้องครับ โรงงานเลเวล 5 สามารถเก็บสารตั้งต้นอะตอมได้ 1,800 ถูกต้องครับ ถูกต้องเฮียอะไรล่ะ <laughs> ไม่มี <laughs> ออเรียนลายใดไม่ใช่หนึ่งในเทวทูตทั้ง 4 ซามูเอลครับ ลิกไม่จริงครับ ใครต่อไปนี้บ้านเกิดอยู่ที่เดียวกันกับทาคิฮีโร่ครับ คิตติ้งเรียนจบจากอุตสาหวิทยาครับ หลังจากพัฒนาได้แค่ระดับ 2มิชนีครับ คอกอนเป็นออโรเลียน ใช่เป็นออโรเลียน ฮีโร่ใช้อาวุธประเภทใดดาบครับ ออโรเลียนที่สามารถ chain combo ได้ 2 ครั้งไฮดาสครับ ออโรเลียนที่เปลี่ยนสีได้มากสุดเนเมซิสครับ ลาสเป็นกัปตันทหารคุ้มกันครับ ออโรเลียนต่อไปนี้ 6 ดาว ยูเรเอลครับ สามารถดูได้ 8 สังกัดครับ คอแรกเคยเป็นหมอมาก่อนครับ ในระหว่างการต่อสู้รูปประจำตัวที่เรืองแสงสามารถไล่ skill ใช้งานของออเรียนตัวนั้นได้นะฮะ ก่อนเข้าร่วมกับ Two Order พาโลมาเคยอยู่ลูโมโพลิสครับ สโมกี้ใส่แว่นตากันแดดครับ ออเรียน 5 ดาว คิตติ้งครับ เจนเป็นตัวละครเพศหญิงครับ ร้านค้าของทาคิชื่อว่าร้านจิปาถะครับ เลเวลสูงสุดของสิ่งปลูกสร้างโคลอซัสเลเวล 5 ครับ ออโรเลียนที่มี cooldown น้อยที่สุดเฟลอร์ครับ ทรัพยากรที่ต้องใช้ในการท้าทาย MS ครับ ตำแหน่งของวิเวียนเสนาธิการครับ ออโรเลียนรายใดต่อไปนี้ ไม่สวมแว่นเอมี่ครับ ข้อใดต่อไปนี้อ๋อเป็นส่วนประกอบที่ตามหาโมดูลคลังปัญญาครับ ออโรเลียนเรียกคุณว่าผู้นำทางครับ ออโรเลียนรายใดต่อไปนี้ skill ใช้งานเปลี่ยนสีช่องได้นีกินิสครับ สังกัดของ Eclipse เรียกว่า Eclipse ครับ ด่านใดต่อไปนี้ไม่ใช่ด่านสิ่งท้าทายดินแดนลับครับ ลูโมโพลิสชั้นล่างตั้งอยู่ที่ใดอยู่ลูโมโพลิสครับ ห้องบังคับการเลเวล 5 สามารถใส่ออโรเลียนเข้าไปได้ 5 ตัวครับ คารอนควบคุมรถไฟครับ สุดยอดอาวุธของลูโมโพลิสที่สามารถยิงลำแสงได้มีชื่อว่าเดโมคลิสครับ ลูอิสอยู่นอร์ทแลนด์ครับ ออโรเลียนลายใดต่อไปนี้เป็นตัว 3 ดาว Angel ครับ คอกี้เป็นผู้พิทักษ์กฎครับ ในระหว่างการต่อสู้คุณจะหยุดออโรเลียนได้เมื่อแตะ 2 ครั้งที่ช่องออโรเลียนอยู่ครับ ข้อใดถูกต้องเกี่ยวกับ skill ใช้งาน skill ใช้งานของออโรเลียนจำเป็นต้องร่ายด้วยตนเองนะครับ ห้องใดในโคโลซัสมีหนังสือตั้งอยู่คาเฟ่ครับ ที่นั่งของคนขับรีดีเซลอยู่ฝั่งซ้ายครับ ไวท์ดาฟอยู่อิลูมินาครับ จะเข้าสู่ลูโมโพลิสได้อย่างไร เรือเหาะครับ ข้อใดไม่ถูกต้องเกี่ยวกับ skill ใช้งาน <laughs> ไม่ถูกต้องเกี่ยวกับ skill ใช้งานเหรอ skill ใช้งานของออเรียไม่จำเป็นต้องกดใช้ด้วยตัวเอง จำเป็นต้องกดใช้ด้วยตัวเองดิไอ้บ้า <laughs> เวนดี้อยู่สังกัดอิสระครับ นีกินิสมาจากส่วนใดของนอร์ทแลนด์ทะเลสาบกระจกเงาครับ ข้อใดไม่ถูกต้องเกี่ยวกับการเลื่อนขั้นออโรเลียน ออโรเลียน3ดาวสามารถเลื่อนขั้นได้2ครั้ง มันเลื่อนขั้นได้กี่ครั้งอะ ผิดว่ะ <laughs> การเลื่อนขั้นจะไม่เปลี่ยนรูปแบบนะครับถึงจะถูกอลิสมักจะถืออะไรไว้ในมือตุ๊กตาครับ คลังเก็บลูมิน่าลูมิน่าสามารถ ได้กี่ลาย3ครับ คำขวัญของอิลูมิน่าคืออิลูมิน่าจงเจอจำหลัดเย้ จบ <laughs> ได้198คะแนน ผิดไป2ข้อ
ข่าวดีครับสำหรับผู้ที่เล่น Alchemy Star ตอนนี้ร้าน Jubico Shop กลับมาเปิดให้บริการเติมเกมนี้อีกครั้งในราคาใหม่ที่เร้าใจกว่าเดิม แพ็คใหญ่เนี่ยลดสูงสุดถึง 425 บาทกันเลยทีเดียว นอกจากนี้นะครับสำหรับใครที่ใช้สิทธิ์เติม Lumo Crystal คูณ 2 จากการเติมเองไปแล้ว หากเติมกับร้าน Jubico Shop เนี่ยก็จะได้รับสิทธิ์คูณ 2 อีกครั้งทันที แถมการเติมเนี่ยยังปลอดภัยหายห่วงเพราะใช้เพียงแค่ UID เท่านั้น ไม่ต้องให้อีเมล ไม่ต้องให้ password สนใจใช้บริการเติมเกม Alchemy Star ที่ร้าน Jubico Shop ได้ทั้ง 2 ช่องทางที่ Facebook Fanpage Jubico Shop หรือว่า Official Line @Jubico นะครับ และก่อนจะจากกันไปครับ หากใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ รวมไปถึงคลิปอื่นๆที่อยู่ใน playlist ของ Alchemy Star ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ หรือว่าสมัคร Membership เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมได้นะครับ และสำหรับวันนี้ครับ ผม MARK BREAKER Gamer ต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ